สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องน้ำฟ้าทุกท่านเนาะ พบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะพาชมนะคะ ความน่ารักสดใสนะคะของสาวน้อยน้ำฟ้าอีกเช่นเคยเนาะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า จ้า ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ก็หวังว่านะคะ คงจะถูกใจกันบ้างนะคะ สำหรับความน่ารักของน้องเนาะ และพบกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า